กลับเข้ามาในช่วงที่2ของรายการ Smile Radio นะคะมาฟังเรื่องราวที่ดานิชนำมาฝากกันเรื่องของลองโควิดกันบ้างนะคะโดยทางกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะก็มีการเผยแพร่แนวทางนะคะในการที่จะจัดตั้งคลินิกรักษาผู้ป่วยลองโควิดนะคะโดยจะมีการแบ่งแนวทางเรื่องของการจัดการเนี่ยออกเป็น6ด้านค่ะด้านแรกก็คือด้านการให้บริการด้านที่2ก็คือด้านบุคลากรที่ให้บริการแล้วก็ด้านที่3ก็คือระบบสารสนเทศในการดำเนินการด้านที่4ก็คือการเข้าถึงระบบผลิตภัณฑ์และบริการด้านที่5ระบบการเงินการคลังและด้านที่6ก็คือภาวะผู้นำการอภิบาลนะคะสำหรับเรื่องของแนวทางในการจัดตั้งคลินิกรักษาผู้ป่วยลองโควิด ก็คือการให้คำแนะนำนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งคลินิกรักษาผู้ป่วยลองโควิดขึ้นในโรงพยาบาลทุกระดับนะคะโดยให้บริการแบบผู้ป่วยนอกผ่านการนัดหมายการรับบริการหรือให้บริการผ่านระบบการพบแพทย์ทางไกลนะคะ ทั้งคลินิกลองโควิดแล้วก็คลินิกเสมือนจริงด้วยค่ะในส่วนของรูปแบบนะคะคลินิกจะให้บริการแบบผู้ป่วยนอกผ่านการนัดหมายการรับบริการหรือให้บริการผ่านระบบพบแพทย์ทางไกลทั้งคลินิกลองโควิดแล้วก็คลินิกเสมือนจริงด้วยค่ะโดยสถานที่แล้วก็เวลานั้นเนี่ยจะใช้การจัดตั้งในสถานพยาบาลทุกระดับโดยเฉพาะหน่วยบริการระดับปฐมภูมิเพื่อให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการได้สะดวกรวดเร็วซึ่งจะเปิดปิดตามเวลาราชการค่ะหรือว่าอาจจะดำเนินการตามเฉพาะวันโดยเน้นระบบการนัดหมายล่วงหน้านะคะนี่ก็เป็นเรื่องของการจัดตั้งคลินิกรักษาผู้ป่วยลองโควิดนั่นเองซึ่ง อาการลองโควิดเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อโควิด -19 นะคะหลังการติดเชื้อก็จะมีอาการลองโควิดนะคะก็ขึ้นอยู่ในแต่ละบุคคลนะคะว่าอาการจะหนักน้อยมากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งแรกที่จะทำให้อาการลองโควิดเนี่ยน้อยลงหรือแทบจะไม่มีนั่นก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะที่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือได้รับแล้วแต่ว่ายังไม่มีการรับเข็มกระตุ้นนะคะก็ขอให้ไปรับเข็มกระตุ้นกันได้นะคะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย ป้องกันโควิด -19 ด้วยนะคะป้องกันการติดเชื้อที่ทำให้เกิดอาการรุนแรงนั่นเองค่ะนี่ก็นำมาฝากกันในช่วงของรายการ Smile Radio นะคะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาช่วงท้ายของ